กินหอมเปลืองๆ เลยอยู่เฮือนนี่ ต้องซื้อคู่มื้อคู่มื้อ ถ้าผู้อื่นน่ะเขาบ่ຫຼຸด อันนี้คนฮู้กัน ซื้อนำลูกนำหลานตัวเอง ก็เลยขายให้สามมัด 10,000 กีบ ว่าซั่นซะ เขาขายมัด 5,000 นี่ ของกินนั่นของแม่มอน ก็ได้ข้าวเด้อนี่ ซื้อข้าว ซื้อข้าวเก่าข้าวใหม่ ซื้อข้าวใหม่มาม่า โอ้ย นางนี่บ่ได้ใส่อันนั้น มันสิเหี่ยแล้วบ่นี่นะ นี่ข้าวใหม่ แม่มอนซื้อ 5 กิโล โลละ 18,000 กีบ หอมหอม ดมเบิ่งมันหอมก็เลยซื้อมานึ่งกิน ลองเบิ่ง จังได๋ก็ละ ข้าวใหม่กับข้าวเก่าราคาเท่ากัน ตอนนี้มันยังใหม่อยู่ก็เลยแพงว่าซั่นซะ ข้าวใหม่นะ มันก็งามได๋ ข้าวแม่มอนซื้อนะ เก่าก็ส่ำข้าวใหม่นี่ 10 กิโล ขาวงาม กินแบบนุ่มแบบข้าวใหม่เลยแหละนะ นะ เห็นบ่ อ่ะ ข้าวแม่มอนกินนึ่งแม่ติ๊บพุ้นแหละ อันนี้โล 14,000 กีบ นุ่มนุ่ม อันนี้ก็ได้ ข้าวเก่าก็ส่ำข้าวใหม่ว่าซั่นซะ สาวเพชรเพิ่นยังว่า อีแม่เจ้าซื้อข้าวใหม่บ่ ว่าคืองามคือขาว แต่ว่ากินนุ่ม ข้าวเก่าเลยนะ อ่ะ สบายดีเด้อลูกหลานเด้อ เพื่อนๆ เอฟซีที่น่าฮักหมดทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่มอนเนาะ มาเด้อกินข้าว เสียงกะแบบแหบๆ เด้อ เจ็บคอ <laughs> กินเบียร์สองแก้วเมื่อวานน่ะ บ่สบายเลย นอนแต่หัวแลง แม่มอนนะ บ่เคยกินเนาะ คนบ่เคยกินกะหมู่คู่มา น้องนุ่งมาก็เลยกินนั่น ค้ำคูณเขาว่าซั่นซะ <laughs> มา มีแต่พนักงานมาเมื่อวานนี่ก็ได้ ทหารตำรวจ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน <laughs> เพื่อน ซุมแซว หมู่ลูก หมู่นางอ้นแน่ แขกนางอ้นแน่ กับแขกแม่มอนแน่ มาเมื่อวานนี่นะ จักมื้อใดเพิ่นสิมาอีกเนาะ สิมาแกงหน่อไม้ว่าซั่น <laughs> มื้อหน้าสิมากินแกงหน่อไม้เพิ่น มันบ่ทันได้มา มาหน้าน้อยยังบ่ได้มานอนนำแม่นำพ่อ นอนเว็นเด้เมื่อวานนี่ คันยายสิเอานอนนำหั่น เพิ่นสินอนเดิกบัดนี้ เพิ่นสิกวนยาย ยายสิบ่ได้นอนบัดนี้ ก็มันก็เลยให้ไปนอนนำพ่อนำแม่ ตอบเลยนี่
หน้าแดงอ่องต่อง บ่แม่นได้ของแล้วบ่
ฮะ
ได้ของแล้วบ่
หน้าแดงอ่องต่องบ่
เออ
เดี๋ยวนี้ ของบ่ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าหน้าน่ะมันอิ่ม
ถามว่าได้ของบ่ จังมันอิ่ม
บ่
แม่น มันเหี่ย มันเหี่ย มันแห้ง ก็หาบ่ได้เหี่ยอยู่แหละ หน้า
ข้อยบ่ต้องการของ เพราะว่าข้อยใช้ครีม
เออ มีแต่หน้าเฮา พวกเฮาต้องการ
ข้อยใช้ครีมถืก ครีมดี
เออ ครีมดี
เออ มันเลยหน้ามันอิ่ม
อันนี้ใกล้กันลูก
บ่แม่นมาย้องตัวเองดอก เดี๋ยวนี้หน้าแม่มอนนี่ใสเลยเดี๋ยวนี้
ใส ใสไป
ซื้อครีมน่ะ ครีมอองตองในตลาดเฮานี่แหละ
เออ ครีมอองตอง
เออ
ครีมแล้วแม่อีนี่
ครีมอองตอง ซื้อครีมนะ ซื้อในนี่แหละ ตลาดเซโน
ขอบใจเด้อที่มาอุดหนุนเด้อ ขอบใจหลาย
ๆ มาซื้อข้าวเปียก น้องมนต์มาซื้อข้าวเปียก
มันคงบ่สร้าง มันคงบ่สร้าง มันคงบ่